จากคนขับเครื่องบินเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารครับ รายได้เดือนนึงก็ 60,000 ถ้าคุณมีทรัพย์สินอะไรคุณเปลี่ยนทรัพย์สินตัวเนี้ย ให้เอาไปใช้หนี้ซะ แล้วเงินที่เหลือ ฝากไว้กับเมีย ฝากไว้กับเมีย สวัสดีครับแฟนเพจชีวิตเหี้ยๆก็เป็นเสี่ยได้ครับวันนี้อากาศดีครับหาโอกาสเลยว่านั่งชิลคาเฟ่ที่ร้าน Robot Coffee นะครับแถวปทุมธานี แต่แล้วครับแต่แล้วแม่ระหว่างจะนั่งรอที่จะทานอาหารนี่ดีครับนั่งจะทานอาหารอยู่นี่ อ่านหนังสือพิมพ์เปิดมาหน้าแรก มาพอดีเลยครับ สอบบ่อนเทพารักษ์ แล้วไหนตลอดเวลาที่บอกว่าประเทศไทยไม่มีบ่อน ไม่มีการพนัน แล้วนี่คืออะไรตอนนี้เป็นที่รู้กันทั่วสังคมแล้วว่าประเทศไทยมันมีบ่อน แล้วก็เลิก นะครับแล้วอีกเรื่องนึงเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาณตอนนี้ก็คือสถานการณ์โควิดรอบที่2ซึ่งระบาดหนักกว่าเดิมอีกซึ่งผมบอกว่ารอบนี้ ก็มีหลายๆกิจการนะฮะที่ผมบอกเลยว่า ต้องปิดตัวลง เพราะสถานการณ์นี้ทำให้เขาขายไม่ได้เขาต้องยอมแพ้ครับผมเข้าใจแต่ไอสถานการณ์ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่ตามมาคนที่เอาโอกาสของสถานการณ์โควิดขึ้นมาใช้ สำหรับคนที่เดือดร้อน คือบอกว่า เฮ้ยผมตกงานอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงเลยในชีวิตผมไม่มีแม้แต่จะกินผมเข้าใจนะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่สิ่งหนึ่งบางครั้งคุณต้องลองเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับอย่างรอบแรกมีใครเห็นข่าวบ้างผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่ตรงนี้เลยข้อหนึ่งว่าที่พี่เขาเป็นสจ๊วต เขาตกงานครับ เพราะว่าเครื่องบินไม่ได้บิน เขาผันตัวเองฮะจากคนขับเครื่องบินเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารครับ รายได้เดือนนึงก็ 60,000 ได้ นะครับนี่คือเขารู้จักการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือว่าพี่คิดว่า เฮ้ยผมจะไปทำอะไรอ่ะผมไม่มีศักยภาพในตัวเองเลยโดยที่ คุณได้ลองหรือยัง คุณได้ทำหรือยังคุณได้คิดหรือยังคุณอย่าคิดแต่จะให้รัฐบาลมาช่วยครับเขาช่วยไม่ได้ทุกคนหรอกครับผมบอกให้ส่วนสถานการณ์ที่2ก็จะมีไอ้พวกหนึ่งอ่ะ เอาแล้วจะเริ่มทำการโฆษณาในสายเทาหรือสาย dark ที่บอกว่าเอาสถานการณ์โควิดมาบอกว่าแจกเงินสู้โควิด ใคร add มารับเท่าโน้นรับเท่านั้นรับเท่านี้ ผมถามหน่อยว่ารัฐบาลเนี่ยตอนนี้ล็อกดาวน์ยังไม่ล็อกเลยเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าถ้าล็อกดาวน์มาแล้วเนี่ย จะหาเงินชดเชยตรงไหนมาให้กับประชาชนที่เดือดร้อนมึงเป็นใครมึงมาแจกตังค์มึงรวยกว่ารัฐบาลอีกเหรอนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า ไอ้ผลของการพนันที่เขาจะมาบอกว่าเอ้ยเล่นออนไลน์หรือพี่คิดว่าตอนนี้ผมไม่มีอาชีพเลยมีเงินอยู่เท่าไหร่ก็เอาไปใส่ออนไลน์เพื่อที่จะหาเงิน ผมบอกเลยนะว่าแม่งยิ่งจมยิ่งจมยิ่งไม่เหลือยิ่งเละเทะเข้าไปอีกคราวนี้พอคุณไม่เหลือคุณก็จะนั่งคิดมากคราวนี้ผมบอกให้สมองคุณจะคิดไม่ออกเลยว่าคุณจะไปหาอาชีพอะไรทำ เฮ้ยผมจะทำยังไงดีว่าผมจะเอาเงินตรงไหนมาใช้หนี้ว่าผมก่อหนี้เพราะผมไปเล่นพนันออนไลน์ แต่ซึ่งจริงๆแล้วว่าถ้าคุณอยู่กับตัวเอง ลองคิดดีๆศักยภาพของตัวเองให้ลองลงมือทำครับ ลงมือทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยหรือคุณคิดว่าคุณมีความชำนาญแบบไหน คุณคิดค้นขึ้นมา บางคนเปลี่ยนสถานการณ์จากโควิด ให้เป็นโอกาส เช่น ผมขอยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งที่เป็นแฟนเพจของผม มีตัวตนจริงแต่ขอไม่เอ่ยชื่อ จากสถานการณ์โควิดตอนนั้นก่อนสถานการณ์โควิดด้วย ติดหนี้พนันไม่สามารถเอาเงินไปเคลียร์คู่ค้าได้ แต่สิ่งที่เขาโดดลงไปเล่นเพราะอะไรรู้ไหม เขายอมให้ตัวเองอดแต่เอาเงินจ่ายลูกน้อง แล้วได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง เขาคิดว่าเขาจะเอาเงินตัวเนี้ยขอเงินเพียงแค่ 10,000 บาทนะจากยอด 200,000 ที่เขามีซึ่งเป็นเงินที่ลูกค้าจ่ายแล้วคือต้องเอาไปจ่ายคู่ค้าด้วยกัน เสร็จแล้วทำไงเขาทำอะไรไม่ได้ เขาเล่นครับเสีย 20,000 ตาหน้าเขาเล่น 30,000 ไงไอ้สูตรทบเอาเหมือนเดิม สุดท้าย 200,000 หมด เขาโทรมาปรึกษาผมผมบอกว่า ถ้าคุณมีทรัพย์สินอะไรคุณเปลี่ยนทรัพย์สินตัวเนี้ย ให้เอาไปใช้หนี้ซะ แล้วเงินที่เหลือ ฝากไว้กับเมีย ผมได้คุยกับเมียเขานะ ผมขอบอกว่าเมียเขาเป็น เรียกว่าคนซื่อมากเลยนะ สถานการณ์โอเคตรงนี้จบปุ๊บปั๊บ เขาก็เอาที่ไปเข้าธกส.เอามาใช้หนี้ 200,000 เขาบอกกับผมว่าเขากู้มาประมาณ 500,000 บาท คุณเชื่อไหมสถานการณ์โควิดเข้ามาปั๊บนี่เขาโทรมาหาผมพี่ผมตายห่าแล้ว ผมกู้เงินมาแล้วเนี่ยผมไม่รู้ผมจะทำยังไง ผมบอกว่าน้องทำอาชีพอะไร เขาทำอาชีพเกี่ยวกับพลาสติก ผมพูดไปคำหนึ่งว่าน้อง ตอนนี้โควิดมาพี่ว่ามึงไม่เกินอีกประมาณ4 เดือนน่ะมึงฟื้น พี่ผมจะไปฟื้นได้ยังไงครับ เดี๋ยวดูแล้วกัน คุณเชื่อไหมว่าผ่านไป4 เดือนแล้วเขาหยุดพนันจริงๆนะ4 เดือนเขาใช้หนี้หมดแล้ว และอย่างจากนั้นไม่พอ ผ่านไปอีก3 เดือน เขาซื้อที่เพิ่มขยายธุรกิจแล้วครับทุกวันนี้ผมได้คุยกับเขาเขาบอกว่าขอบคุณนะครับพี่ตอนนี้ผมโคตรเกลียดพนันเลย นะครับขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปให้ได้ในสถานการณ์นะโควิดตรงนี้นะครับก็การจะตก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามวันนี้ที่ผมไม่ใส่แมสเนี่ยเพราะว่าผมอัดคลิปนะเพราะปกติแล้วเวลาผมไปไหนผมก็จะใส่แมสตลอดเวลานะครับก็สำหรับตรงนี้ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองการอย่าตกแล้วก็ผ่านพ้นสำหรับคนที่ยังคิดอยากจะเล่นอยากจะรวย จากการพนันก็ขอให้คุณเลิกซะเพราะทั้งหมดที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริงขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเพจชีวิตเหี้ยๆก็เป็นเสี่ยได้และในทางช่อง YouTube ชีวิตเหี้ยๆก็เป็นเสี่ยได้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ